ห้ามพลาด โปรโมชั่น ลงไฮ่ลงนาท้าแล้ง ปี 4 พิเศษแถมอีกท่อ
ปี
PVC 5 เส้นสำหรับลูกค้ารับหน้าร้าน ชุดปั๊มน้ำ 2 แรง 4 แผง 580 วัตต์ ชุดขวัญใจคนไทยแรงดีบ่มีกัก จากปกติ 23,900 บาท ลดเหลือเพียง 22,500 บาท ยังบ่พอ
ชุดปั๊มน้ำ 2 แรง 3 แผง 625 วัตต์ แผงใหญ่ไฟแรง จากปกติ 23,900 บาท ลดเหลือเพียง 21,900 บาท
อุปกรณ์ภายในชุด เชือกใยยักษ์ สาย PV แดงดำ แท่งกาว ฝาครอบบ่อ 1.5 นิ้ว และ 2 นิ้ว เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ตู้ประกอบ เบรกเกอร์ เสิร์ชกันฟ้าผ่า
ปั๊มเข้าสายไฟ 50 เมตร
แถมฟรีเสื้อเกษตรสุดเท่หนึ่งโต
ใส่แล้วขยันแน่นอนค่ะ
แถมฟรีแคมล็อกแผงพร้อมน็อตครบชุด
พิเศษแถมอีกท่อ PVC 5 เส้น
สำหรับลูกค้ารับหน้าร้าน สำหรับบ่อบาดาล 5 นิ้วขึ้นไป ลงปั๊มตัวอ้วน ท่อออก 2 นิ้ว ปั๊ม 12 คิว ดูดลึก 100 เมตร ปั๊ม 16 คิว ดูดลึก 70 เมตร ปั๊ม 20 คิว ดูดลึก 48 เมตร สำหรับบ่อบาดาล 4 นิ้วขึ้นไป ลงปั๊มตัวผอม ท่อออก 1.5 นิ้ว ปั๊ม 6 คิว ดูดลึก 125 เมตร ห้ามพลาด โปรโมชั่น ลงไฮ่ลงนาท้าแล้ง ปี 4 ติดต่อได้ที่ JJR โซล่าเซลล์ทุกสาขา
JJR โซล่าเซลล์ เดินทางไกลไปสู่โลกที่สดใส พลังแสงอาทิตย์จะเปลี่ยนโลกนี้